สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chubby Chick ค่ะ เอาละหลังจากเมื่อสักครู่เราบินกันมาแล้วนะ มาถึงเกราะใหม่แล้วล่ะ คราวนี้แหละเราจะไปช่วยคนที่ถูกลักพาตัวได้หรือเปล่า มาติดตามกันเลยค่ะ
เย้
ยูฮูไปลุย
อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห น้ำใสแจ๋วขอว่ายน้ำหน่อย ไม่มีอะไรเลย มีของนิดหน่อย
นั่นสิ
ขอ ยิงน้ำแข็งหน่อย
อ้าวขึ้นไม่ได้
ยิงน้ำแข็ง ยูฮู เอาอันเดียวก็พอแล้ว
เฮ้อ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 
เอ๋ อันนี้มันคืออะไรนี่ เฮ้ย วู้ ยานบิน
เออทำไมรู้สึกเหมือนมันขึ้นยาก โอ้ย
เราสามารถควบคุมได้ ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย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 
มันจะจู่โจมเหรอ
ไม่นะมันแค่วนไปวนมา เหมือนสลับกันอยู่บนอยู่ล่างแค่นั้นเอง
เปี้ยว ตายแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะ
กระโดดไปไม่ถึง
เป็นไรเราจะเป็นความหวังของหมู่บ้านให้เอง อ้าวเฮ้ยดันเจอ
เข้าไปอีกนิดนึง เร็วจะได้จุดวาร์ปแล้ว ไม่เป็นไร ถ้ามั่นใจลุยเลย
มันอยู่แล้ว ระดับนี้ พี่เป็นแท้งเก่านะน้อง โอ๊ยโอ๊ยทำไมไปดูรุนแรงจังเลย
โอ้ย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  น้ำโดนช็อต โอ้ยตาย
เราต้องใช้กราวิตี้แล้วล่ะขึ้นข้างบน
อยากเก็บของอ่ะ ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันช่วยอะไรไหม
ต้องดึงมันลงมา
เดี๋ยวเราจัดการเอง
แล้วตอนเรายืนเราลากมันไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันหนัก ยิงลงน้ำเลย ยิงธนูลงน้ำ ยิงใกล้ๆฝั่ง ยิงอีก โอเค นี่แหละ
โอ้ยกอบบินอีกแล้วไม่ทันได้ตั้งตัว
เอาเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปยิงมังกรเลย ยิงมังกร ลากไม่ได้ หนักไปลากไม่ได้ เดี๋ยวลองคนเดียวสิ คนเดียวก็ลากไม่ได้
ต้องหาก้อนหินมาลากจากข้างหลังเปล่า เอาอะไรไปทับไว้ดิ
ไม่ได้
เรามาใช้วิธีมาตรฐานกันเถอะ ช่างรถเข็นมันให้มันอยู่งั้นแล้วรถเข็นนะ มาใช้วิธีมาตรฐานกัน
เราเล่นแบบแหวกแนวมากเลยนะ
ได้เราเล่นแบบปกติ เราเล่นสิ่งที่มันควรจะเป็น
จริงเหรอ
อ้าวไม่มาล่ะ
กำลังย้ายไอ้นี่อยู่ ไม่ได้
อ๋อโอเคต้องเหยียบมาถึงจะไป
ไม่ได้
มันย้ายไม่ได้เนี่ยขึ้นมาดิมา เหมือนมันจะยิงเชือกได้เหรอ ยิงเชือกไม่ได้
ขึ้นไปเลย เอาเฮ้ย ทำไมไอ้ตัวนี้มันถึงมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้อะครับ
ขอดาบโล่
อืม
โอเคเรียบร้อย ได้จุด save แล้ว
ทำไมตัวนี้มาถึงมาเกิดตรงนี้ตลอดเลยอะ
มายัง
โอเค
อ้าว ลงไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลงได้เหรอ ไม่ได้นี่
ไม่ได้ไง
โธ่
เฮ้ย สันละครังขอพร ป้งเป้งปุ้ง
แล้วไงอ่ะ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย คืออะไร ทำไมเกมนี้มันยากจัง
3142เหรอ
อ๋อ ต้องตีตามเปล่าเธอ
ตีอะไรอ่ะ
นี่ไงกระดิ่งมี4อันเหมือนกัน
ตี 3ก็เอาทั้งธนูยิงสิ3
ไม่ได้
นักเวทเหรอ
อ่า
โอ้ยมันติดติดอะ
สอง เย่
เย้เรียกโดรนมารับได้แล้ววู้ฮู้ โดรนของพี่
เฮ้ย
โดรนของพี่
ทำไมมันต้องทำให้เรา โดนโจมตี
ตายเลย
เราช่วยอยู่ ไป อ้าว เฮ้ย เอามาทับทำไมอ่ะ
อ้าวตายเลยเหรอ
ตายดิ
กำลังหาวิธีไปอยู่
ถึงเปล่า ต่อพื้นไง เนี่ยเหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้วไปเลย
เกือบตายแน่
อย่าบอกนะ
เฮ้ย จุดเกิดทำไมอยู่สูงแท้
ต่อตัวต่อตัว
เราจะชุบชีวิตมาให้เอง
เย่
เฮ้ย ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่เราสู้บนเกาะลอยฟ้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ตายง่ายไปไหม ลูกแก้ว
นั่นเด็
ขอลูกแก้วมังกร ขอให้เพื่อนข้าคืนชีพ
<laughs> บอกจะตายก็ตายง่ายเฉย กาวิตี้ช่วยได้
ยุง ด่านนี้ดูค่อนข้างไซไฟนะเนี่ย โอ้ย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 ขจุกขจิก
โอ้ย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 
เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้ว
อ้าวทำไมฮิวไม่ได้อ่ะ ได้ละ
ต้องการ
เอามาทำอะไรอ่ะ
นึกว่ามันจะลงอะไร
เดี๋ยวโอ้ยโล่ต้องการโล่
เฮ้ย โอ้ย ปาใส่หัวนักเวทเลยเหรอ บังอาจเกินไป
นี่
ยิงอีก
นี่ นี่
อีกหน่อย
นี่มันจะตายให้ไหมวันเนี้ยตายเรียบร้อยจ้า
อีกนิด โอเค ต่อไป ยิงตรงนี้นะ ยิงตรงฐานนี่ ยิงเข้าไป ยิง โอ้ย ยิง ยิง
โอเค กาวิตี้
ไม่ต้องกาวิตี้แล้ว แค่นี้น่าจะกระโดดได้อยู่แล้ว ไป
กระโดดไม่ได้นะสิ
เอ๊ะ
มังกรมาอีกแล้ว
อะไร สิ่งที่ดูชั่วร้ายนี่ อุ้ย มันมีนักเวท โอ้ย นักเวทมันบงการอยู่ข้างบน
ยิงไปไม่ถึง ยิงไปไม่ถึง
เขาจะจับมันไม่ได้ มันดูชั่วร้ายยิ่งนัก ทำยังไงดี ยิงที่ฐานมันได้ไหม
ยิงไอ้มังกรนี่ ไม่ได้มันต้องเอาไอ้มือนี่ออกไอ้มังกรนี่ ยิงมังกรก่อนแล้วกัน
มังกรน่ะมันไม่ใช่
หรือต้องขี่มังกรเหรอ ไม่ใช่ไม่ได้ขี่มังกรแล้ว
จับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวยิงมังกรก่อน อันนั้นปล่อยไปก่อน
เฮ้ย
เออ มาจัง เออมังกรมาจังตาย มันน่าต้องยิงมือจนมือมันหายปะ มันไม่ยอมทะลุไปให้ยิงได้เลย
โอ้นี่ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ย
เหมือนจะมีของที่น่าจะช่วยเราได้
อะไรเหรอ กราวิตี้ ไป เอ้า บอกจะตายก็ตายเฉย อ่ะไป ขึ้นมา โอ้ อ้าวขอกราวิตี้หน่อย โอเคไป บทจะผ่านง่ายๆก็ผ่านแบบ หมดคำบรรยาย
<laughs> งงเลยปะล่ะเดี๋ยวต้องถ้าจะค้างไว้ปะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันสั่นดุกดุก
ต้องให้นี่มาขอนักเวท อ่ะไปสั่น
อ๋อ ไม่ได้
มันไม่ต่อกันอ่ะ
ไม่งั้นเธอต้องขยับเออนั่นแหละ โอ้ ตูมตามเออเร็วมาเร็ว เรามีมังกรเหล็กแล้วนะ ป้อมปราการเราคือเบลซ่าแห่งมาริโอจะไปจับตัวเจ้าหญิง
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> นี่มันเป็นได้ทุกเกมจริงๆ
ไม่ใช่วัตถุคลังอ่ะ สรุปไอ้นี่ที่เรากำลังอยู่คือคุก <laughs> ก็วิ่งจับไปรอบ
เจอ เรากำลังขึ้นไปป้อมปราการแล้วนะทุกคน โอ้โห ป้อมปราการลอยฟ้า กับมังกรเหล็กคู่ใจ โอ้ย โอ้ยโดนส่อง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยล่วงจ้า
ทำไมมันสอยแม่นจังเลย
แหมปากกระบอกปืนนะขนาดนั้น
อืม
ตอนหลังๆรู้สึกฉากมันเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆ
นั่นสิ
แต่ก็แฟนตาซีดีนะ
Go away, or I'll crush the woman. You won't get the chance.
Margaret isn't even here.
But we are, and we're bringing down you and your infernal machine.
โอ้พ่อมดเก่ง
Ah,
จริงๆ
it was built to bring down cities, but we can start with you three.
เอาละค่ะ เราต้องเจอบอสอีกตัวหนึ่งแล้ว ตอนแรกกอบลินขู่ว่าจะจัดการมาร์กาเร็ตนะคะ แต่เหมือนเราจะรู้ทันว่ามาร์กาเร็ตไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะจัดการเรา ทั้ง3คนนะคะ ไม่ต้องห่วง โอ้โห ไม่ได้
โอ้ย ลงลาวา โอ้ย
ไม่ได้ เหมือนจะตายแล้ว มัน นะคะหนูขึ้นไปค่อยข้างบนดิ
โอ้ ลืมดูไปเลยว่ามีนี่ให้
เกิดให้ด้วย เกิดให้ด้วย ทราบแล้วเปลี่ยน
โอเค มีหนามอยู่ข้างบนหัว
มีหนามทุกที่เลย ปิวแล้วเนี่ย เหมือนตัวอื่นนี่ช่างไร้ประโยชน์จริง
โอ้ มีที่ให้เกิดใหม่
เนี่ยจริง
อ้าวตายแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเกิดทางไหนให้ เรียบร้อย
โอ้ย ไม่รู้จะต้องตีตรงไหนได้อะ
นั่นเด็กนี่ก็ตีมั่วๆไปเรื่อยๆ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เรื่อยก็ต้องลดลง
มันบอกอยู่ ทาง
ตรงไหนอะ
ด้านขวามือ
ทางขวาเหรอ
ไม่ด้านขวามือมันจะบอกอยู่ว่าต้องตีอะไรเนี่ย
เอออ๋อทำลายโซ่
โซ่ตรงไหนอะ
มันจะมีตรงข้อต่อมันอาจจะมีโซ่อยู่ พอทำลายโซ่ปุ๊บโซ่มันก็จะพัง
คราวนี้เหมือนตัวมีบอส ตัวบอสนะคะ ขึ้นไปเล็งจากข้างบนได้ไหม
จะพยายาม
อ๋อ ลมตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วทำไงอ่ะ ให้มันขึ้นได้อ่ะ
ก็ยืนอยู่บนลมเฉยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลอยขึ้นไปเองเรียบร้อย เออ
โอ้ย สุดยอด กอบลินตายซะแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยเกม
อะไรมาร์กาเร็ตอยู่ไหน
อืม
อยู่
Holy!
Wheezy's goblin minions had been fearful of approaching Margaret. Whatever could be the reason?
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเกมนี้มันจะมันได้ขนาดเนี้ย
อืม
Margaret, are you in there? Darling!
มาร์กาเร็ตนี่คือน่าจะเป็นแฟน
แล้วทำไมถึงไม่เปิดถุง
ของนักเวทแน่เลย
She has a striking resemblance to those goblin art pieces we saw along the
น่าจะใช่
ดูกระตือรือร้นกว่าช่วยเจ้าหญิงอีก
way. Look up. The light isn't coming from the heavens.
Trine,
ประเด็นคือ
all along.
มันรออะไรทำไมถึงไม่ยอมเปิดถุงออก
นั่นน่ะสิ
I'll never speak badly of you again. So, Amadeus
เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดไม่ดีกับมาร์กาเร็ตอีกนะคะ
crooked leader of the terrible goblin army defeated, all there was left to do was to
ซาบซึ้ง ก็ปล่อยให้มาร์กาเร็ตหายใจไม่ออกอยู่ในถุงต่อไป
My tummy is so rumbly, I couldn't hear the sound of battle over it.
And I want to be
ทำไม ฉาก final ถึงกลายเป็นดู เรื่อง
for another adventure from you.
โหดร้ายขนาดนี้นะ
อืม
I'm afraid of opening the bag.
เขาบอกว่าเขากลัวที่จะเปิดถุงแล้ว
Such was the adventure with goblins and confusion. But now it ends with this.
วงรอบนี้จบบริบูรณ์จริงๆแล้วใช่ไหม
มีเซอร์ไพรส์อีกไหมนะ
No more trouble, danger, or fright.
โอเค เขาบอกว่าไม่มีแล้ว
At last,
นะคะสำหรับ
I can bid us all
ปัญหาแล้วก็ อันตรายต่างๆ น่าจะจบลงจริงๆแล้วล่ะรอบนี้
ไม่จริงหรอก
มันจะมีภาค 3 4
ถ้ามันจบภาค 3จะมีได้ไง
เย
เย้ ้
Complete Story โอ้โห ยาวนานเหลือเกิน โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับเทล2นะ
อืม
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าใครอยากดูภาคต่อแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย
ครับและอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Scorpion69 ให้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ติดตามผลงานกันได้นะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย